ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยาย่าจะมาขยายพันธุ์มีแล้วรวย วันนี้ไม้มงคลชื่อไพเราะค่ะ มีแล้วรวยค่ะ ไปค่ะ ต้นอโกลนีมาต้นนี้ชื่อมีแล้วรวยค่ะ เป็นต้นที่ยาย่าได้มาแรกๆของชีวิตเลยค่ะ ญาติให้มาค่ะ ตอนนี้แตกกอ แตกหน่อเยอะมากค่ะ จากเมื่อก่อนเขามีต้นเดียวนะคะ ทุกๆคน ดูสิคะลำต้นเป็นสีชมพูค่ะ แล้วตอนนี้ก็แตกกอเยอะนะคะ ยาย่าพูดเสมอนะคะ ปลูกต้นไม้เพียงต้นเดียว พอเวลาผ่านไปนะคะทำให้เรามีต้นไม้หลายต้นเลยค่ะ เหมือนกับอโกลนีมากอนี้นะคะ มีแล้วรวย กอใหญ่มากเลยค่ะ วันนี้ก็ถึงเวลาที่อาจจะนำน้องมาขยายพันธุ์ต่อนะคะ เพื่อให้น้องได้มีหลายๆต้นได้อยู่ในหลายๆกระถางค่ะ ตัดใบที่เหี่ยวหรือใบที่เสียหายจากการโดนแทะของหนอนของแมลงออกนะคะ เนี่ย ข้างในจะมีหลายๆใบเลยนะคะ เราจะมองไม่เห็นค่ะ เพราะบางครั้งเราก็ไม่ได้ก้มไปดูตรงลำต้นของเขานะคะว่า อาจจะมีพวก แมลงไปกัดกินใบของเขานะคะ
ต้นมีแล้วรวย หรือมณีล้อมเพชรนะคะ ยาย่าขอเรียกต้นมีแล้วรวยนะคะ เพื่อป้องกันการสับสนค่ะ นะคะ บางใบก็โดนทำลาย โดนแทะก็ต้องตัดออกนะคะ
ต้นมีแล้วรวยเป็นพันไม้อโกลนิมานะคะ ซึ่งเป็นไม้ประดับที่มีความสวยงามที่ใบ ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับ ไม้มงคล ช่วยส่งเสริมบารมีให้โชคลาภแก่ผู้ปลูก เหมาะแก่การปลูกประดับตกแต่งอาคาร หรือวางที่โต๊ะทำงาน เพื่อเสริมดวงทางโชคลาภ และความเป็นสิริมงคลด้านต่างๆค่ะ วันนี้ยาย่าจะมาขยายพันธุ์นะคะ เนี่ยดูลำต้นของน้องนะคะ ก็มีหลายต้นแล้วค่ะ ที่เป็นปล้องขึ้นมาแล้วก็สูงมากเลยค่ะ นั่นแหละหลายๆต้นเลยค่ะ นั่นแหละนั่นแหละนะคะ เป็นปล้องอย่างนี้ค่ะ เรานำลำต้นของน้องมาขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์เพาะชำลำต้น และส่วนยอดเราก็เพาะชำยอดนะคะ หรือเรียกว่าตัดยกยอดนะคะ วันนี้จะมาทำกันนะคะ ใช้มีดคมๆตัดใบล่างๆออกนะคะ อย่าดึงนะคะ ถ้าเราดึงใบ จะกินใบนั้นจะบาด รอยดึงจะบาดลำต้นนะคะ จะเป็นแผลได้ ก็ใช้มีดตัดค่ะ ทีนี้พอได้ลำต้นที่เราต้องการแล้วนะคะ เวลาตัดให้วางมีดแบบ 45 องศานะคะ วางมีดเฉียงๆแล้วตัดลงไปเลยค่ะ โอนิมาเป็นไม้เนื้อนิ่มค่ะ ตัดง่ายค่ะ นี่ไงคะหลุดแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะ 45 องศาก็จะเฉียงแบบนี้นะคะ ตอนที่เราเอาลำต้นส่วนนี้ไปปักชำนะคะ พื้นหน้าที่เป็นรากก็จะกว้างขึ้นค่ะ พอชำลงในดินนะคะ รอยเฉียงจะกว้างกว่ารอยที่เป็นเส้นตรงนะคะ ทีนี้ที่ลำต้น เวลาน้ำฝน ลงมานะคะ น้ำก็ไม่ขังค่ะ เพราะเป็น 45 องศานะคะ ก็น้ำก็จะไหลไปค่ะ จะช่วยไม่ให้ลำต้นเน่านะคะ ตัดต้นอื่นๆอีกนะคะ ที่เขามีลำต้นสูงโปร่งขึ้นมาค่ะ ถ้าเจอใบล่างก็แต่งใบล่างตัดใบล่างออกด้วยค่ะ นำปูนแดงที่เราใช้ทำอาหารนะคะ มาทาบาดแผลที่ต้นแม่ก่อนค่ะ ทาตรงที่รอยตัดที่เราตัด ยอดที่เราตัดลำต้นเข้าไปเมื่อกี้นี้นะคะ ทาเพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ แล้วต้นแม่จะได้ไม่เน่าด้วยนะคะ เขาจะได้แตกหน่อใหม่ขึ้นมา เยอะกว่าเดิมค่ะ ทาทุกๆลำต้นที่ตัดไปนะคะ เมื่อกี้ยาย่าตัดไป 6 ต้นค่ะ ส่วนของต้นที่ตัดออกนะคะ เราก็มาสังเกตนะคะ ว่าตรงไหน ที่ตุ่มหน่อหรือตุ่มของต้นใหม่จะเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยอย่างที่ยาย่าชี้อยู่ตรงนี้นะคะ คือจะมีหน่อใหม่ เพราะเขาจะดันต้นออกมา เราก็จะเห็นแล้วนะคะ เราก็ไม่ตัดตรงหน่อใหม่นะคะ เราก็เว้นไว้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นต้นอ่อน เราก็แต่งตัดส่วนลำต้นค่ะ โดยสังเกตเอาเองนะคะ ว่าตรงไหนเป็นตุ่มตาหน่อต้นใหม่ ก็เว้นไว้ให้เขาเป็นต้นใหม่ ตัดเป็นท่อนนะคะ ประมาณ 1 นิ้ว หรือ 2 นิ้วนะคะ แล้วแต่ความถี่ของต้นใหม่ที่เขาแตกขึ้นมาให้เราเห็นบ้างแล้วค่ะ ส่วนยอดนี้ก็แบ่งไว้ชำยอดนะคะ ปักชำยอด หรือบางคนเรียกว่ายกยอดนั่นเองค่ะ นำส่วนลำต้นนะคะ มาทาด้วยปูนแดงด้วยค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ ยิ่งหน้าฝนช่วงนี้นะคะบ้านยาย่ายังเป็นหน้าฝนอยู่นะคะ ทุกๆคน รวบลำต้นมาทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อความรวดเร็ว เอาปูนแดงทาเลยวันนี้ยาย่าลืมใส่ถุงมือค่ะ ด้วยความที่รีบนะคะ ช่วงนี้ที่บ้านเนี่ยต้องปรับปรุงอีกหลายอย่างค่ะ เพราะว่าน้ำท่วมบ้าน ก็เลยมีงานต้องสะสางเยอะค่ะ รวบมาเลยค่ะ แล้วก็ทาด้วยปูนแดงอย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวทาเสร็จก็วางไว้ให้แห้งประมาณ 20 นาทีนะคะ คือเราไปเตรียมส่วนอื่นนะคะ ตอนที่วางเขาไว้เราก็ไปเตรียมส่วนอื่น ก็เวลาก็จะชนกันพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ค่ะ ทีนี้นำส่วนลำต้นที่เราตัดเป็นท่อนๆนะคะ ส่วนลำต้นนี้เวลาเราทาปูนแดงเราอย่าใจลอยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ถ้าเราใจลอยเราคิดเรื่องอื่นนะคะ เราอาจจะวางกลับที่ผิดสลับหัวสลับหางนะคะ สลับโคนสลับยอดน่ะ เวลาทานะคะ ต้องมีสติระลึกอยู่นะคะ <laughs> ว่ากำลังทาปูนแดงอยู่ที่ ต้นมีแล้วรวย แม้จะรีบอย่างไรนะคะ สติก็ยังต้องอยู่กับเนื้อกับตัวค่ะ แล้วก็วางให้ถูกที่นะคะ อย่าวางสลับหัวสลับหัวสลับหาง หรือสลับยอดสลับโคนนั่นเองค่ะ ใช้แก้วใสในการปักชำนะคะ ทั้งส่วนลำต้นและส่วนที่เป็น ยอดค่ะ วัสดุที่ใช้ในการปักชำคือขุยมะพร้าวที่แช่น้ำจนชุ่มและล้างความฝาดออกบ้างแล้วค่ะ แก้วพลาสติกใสก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ ที่ก้นแก้วต้องเจาะรูก่อนนะคะ เจาะประมาณ3รูค่ะ ระยะห่างเท่าๆกัน ใช้มะพร้าวสับบีบก่อนนะคะ บีบน้ำออกแล้วก็ใช้นิ้วกดลงไปค่ะ กดลงไปให้แน่นพอประมาณนะคะ เพราะมะพร้าวสับจะมีความร่วนค่ะ มือเปื้อนไปหน่อยค่อยล้างออกนะคะ วันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยค่ะ ลืมใส่ถุงมือ ใช้นิ้วยัดลงไปก่อนนะคะ ให้เป็นช่องค่ะ อย่าใช้ลำต้นยัดนะคะ ลำต้นจะบอบช้ำค่ะ ทีนี้ก็ปลูกลงไปตามปกติเลยค่ะ แล้วใส่ขุยมะพร้าวนะคะ ไว้ข้างบน เอามือกดไปเบาๆด้วยค่ะ กดเบาๆนะคะ ใช้นิ้วกดเบาๆค่ะ แต่ให้แน่นค่ะ อย่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ลำต้นจะได้ไม่โยกนะคะ ถ้าลำต้นโยกนะคะ รากก็จะเกิดยากค่ะ รากก็จะไม่เติบโตนะคะได้ตรงๆค่ะ ที่ใช้แก้วนะคะ เพราะเวลาเขาออกรากเราจะมองเห็นชัดค่ะเพื่อนๆเวลา 30-45 วันนะคะ ถ้าอยู่ในกระถางดำเราอาจจะต้องดึงต้นขึ้นมาดูใช่ไหมคะ ถ้าในแก้วเราก็มองแล้วก็เห็นชัดเจนเลยค่ะว่ามีรากหรือเปล่า ถ้ามีรากแล้วรากสมบูรณ์ เราก็ย้ายเข้ามาปลูกลงใน กระถางดำที่มีวัสดุปลูกได้เลยนะคะ นี่ก็คือการเฉียงนะคะ เวลาเราตัดจะมีรอยเฉียงค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ตอนที่ต้องแต่งลำต้นให้ตรงๆค่ะ ปักชำยกยอดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาปักชำลำต้นค่ะ ส่วนที่เป็นลำต้นนะคะ ก็จะใช้แก้วพลาสติกใสที่เหลืออยู่4ใบนะคะ นอกจากนั้นจะปักชำลงในกระถางดำค่ะ พอดีแก้วที่มีอยู่ขนาดนี้หมดนะคะ ขนาดเล็กแบบนี้ค่ะ มีแต่ขนาดใหญ่ ที่เหลือจะปักชำลงในกระถางดำค่ะ กระถางดำจะมีรูที่ใหญ่นะคะ ต้องใส่กาบมะพร้าว สับลงไปก่อนนะคะ เพื่อปิดช่องที่เป็นรูขนาดใหญ่ค่ะ จึงจะใส่ขุยมะพร้าวตามลงไปค่ะ วันนี้ย่าย่าไม่ใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ จะทำให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ คนที่ไม่มีน้ำยาเร่งรากค่ะ ว่าปักชำได้และเติบโตได้เหมือนกันค่ะ ใช้เวลาประมาณ 30-45 วัน ก็จะมีรากออกมานะคะ เราก็พลิกดูได้ที่แก้วใสค่ะ โดยเราไม่ต้องไปดึงเขาออกมาจากกระถางดำนะคะ ถ้าแก้วใสๆเราก็มองเห็นชัดเจนเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงควบแน่นค่ะ วางไว้ในอุณหภูมิปกติค่ะที่ร่มๆ ถ้ากันลืมก็เขียนวันที่นะคะ แล้วเราก็ไปดูวันที่ประมาณที่ 30 นะคะ จากที่เรา ปักชำไว้นะคะ ปิดไว้นะคะ นี่คือต้นมหาเศรษฐี ใบละพันที่ยาย่าเคยปักชำยกยอดไว้ค่ะ ยังไม่ได้นำน้องลงกระถางดำเลยนะคะ คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะนำน้องลงกระถางดำได้แล้วค่ะ นี้ส่วนที่เป็นที่ปักชำลำต้นค่ะ อาจจะมีป้ายชื่อบอกไว้นะคะ ว่าชื่อต้นอะไร คือต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ จะมีวันที่เขียนไว้นะคะ วันที่ 12 เดือน 11 ค่ะ ก็ยังไม่ถึง 1 เดือนนะคะ ก็น้องก็ยังอยู่ในกระถางดำต่อ แต่ดูแล้วเขามีรากเกิดขึ้นเยอะแล้วค่ะ ทุกๆคน นี่นะคะ เราชำในอุณหภูมิปกติค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ ไม่ต้องใส่ถุงและมัดปากค่ะ ไม่ต้องควบแน่นนั่นเองนะคะ เขาก็เติบโตได้เหมือนกันค่ะ สำหรับต้นแม่ที่เราตัดต้นอ่อนไปเมื่อกี้นะคะ นำปุ๋ยละลายช้า ไปโรยรอบๆทรงพุ่มค่ะ เพื่อบำรุงต้นแม่นะคะ แล้วนำมูลไส้เดือน เพื่อบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เผื่อต้นแม่จะได้ฟักพื้นตัวเองด้วยค่ะ นำมูลไส้เดือนไปโรยทับปุ๋ยละลายช้า 2-3 ช้อนชาค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ดินจะได้อุดมสมบูรณ์ขึ้น หลังจากนั้นนำวัสดุปลูกที่ผสมใหม่นะคะ ซึ่งมี ใบก้ามปูผุ ซึ่งมีธาตุไนโตรเจนสูงค่ะบำรุงลำต้น กาบมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว เกล็บเก่าป้ายาย่าจะมีเกล็บเก่านะคะ จากกระถางเก่าก็เลยผสมรวมกันนะคะ ใส่เพื่อเพิ่มธาตุอาหาร ในกระถางของต้นแม่ค่ะ โรยไปรอบๆกระถางนะคะ แต่อย่าโรยจนล้นกระถางค่ะ ให้ต่ำกว่าขอบกระถางนิดหน่อยค่ะ เวลารดน้ำ น้ำจะได้ขังอยู่ในขอบกระถางนะคะ แล้วน้ำก็จะได้ซึมลงไปที่รากของต้นไม้ค่ะ ถ้าเราใส่เยอะจนพูนกระถางนะคะ น้ำก็จะไหลบ่าออกนอกกระถางได้ค่ะ หลังจากนั้นนำน้ำที่ผสมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นิดหน่อย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะไปย่อยสลายธาตุอาหารต่างๆ ที่อยู่ในกระถางนี้นะคะ ให้เป็นโมเลกุลเล็ก จนรากต้นไม้สามารถดูดซึมไปใช้นะคะ ไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลย รากส่งสารอาหารมายังลำต้น ลำต้นลำเลียงไปสู่ใบ ใบปรุงอาหารและส่งกลับไป เลี้ยงลำต้น เลี้ยงราก เลี้ยงใบ ลำต้นก็เติบโต รากก็แข็งแรง ใบก็สวยค่ะ วันนี้ได้ต้นมีแล้วรวยที่เพาะพันธุ์ใหม่ 19 ต้นนะคะ แล้วก็ต้นแม่ 1 กระถางใหญ่ๆ ยังคงสวยงามเหมือนเดิมค่ะ